บอกไปจะเชื่อไหม สวยๆแบบนี้ดอกไม้ไทยนะจ๊ะ ดอกไม้ป่าที่ขึ้นตามเขาจะออกดอกและบานสะพรั่งเฉพาะช่วงเวลาสำคัญของชาวพุทธ เทศกาลเข้าพรรษา เป็นตำนานตักบาตรเข้าพรรษาที่พระพุทธบาทสระบุรีเลยแหละ ว่ากันว่าหาได้ยากตามธรรมชาติแล้วนะตอนนี้ วันนี้เราพาไปที่ที่รวมดอกเข้าพรรษามากที่สุดที่หนึ่ง จากแค่อยากรู้กลายเป็นอยากรักไปเรียบร้อยแล้ว
หลุมๆอ่ะ
ติดอยู่แล้วยังไงก็ติด
โอเคค่ะ
มีการวิเคราะห์มาจาก
โอเคค่ะ พี่กลับไปถนนใหญ่ถอยรถ
ผู้เชี่ยวชาญ
เอายังไงก็ติด
เขาบอกว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้อย่างเงี้ยยังไงก็ติดปัญหาก็คือเราจะต้องกลับไปทางเดิมเนี่ยแหละ
ตามสไตล์เราก็มีเรื่องตื่นเต้นเล็กน้อยแบบนี้ เจอทางเป็นร่องกับทางเลน แต่เราก็ผ่านมาได้ เพราะว่าที่จริง เราไปผิดทาง ปะโท Google Map เราก็ไม่คิดนะว่าจะมาที่นี่แล้วจะได้เจอความสุข เพราะเคยเห็นดอกเข้าพรรษาแต่ในรูปก็ยังสนใจแต่เรื่องราวของเขา ไม่น่าเชื่อว่าพอได้เจอจริงๆ ดอกไม้เล็กๆแบบนี้จะทำให้เราคลั่งรักไปได้
ชื่อวันเพ็ญมนักกุลนะคะเจ้าของสวนดอกเข้าพรรษา ที่อำเภอวังม่วงค่ะ
อ๋อค่ะปลูกมากี่ปีแล้วคะ
น่าจะประมาณยี่สิบปีอะค่ะ
โอ้โหปลูกนานมาก
นานมาก
ทำไมเราถึงแบบปลูกดอกเข้าพรรษาตั้งนานขนาดนี้คะ
ดั้งเดิมอยู่พุทธบาทสระบุรีแล้วก็ ที่อำเภอพุทธบาทจะมีประเพณีเก่าแก่โบราณ คือประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษา
อ๋อ
เมื่อก่อน เขาก็จะตักบาตรกันแค่ครั้งเดียวแล้วป้าก็ชอบดอกเข้าพรรษา
อา
ระยะหลังก็มีครอบครัวอยู่ที่อำเภอวังม่วงป้าก็เอาดอกเข้าพรรษานะย้ายมาปลูกที่นี่
แต่เดิมเนี่ยดอกเข้าพรรษาเขาก็ขึ้นอยู่ที่พระพุทธบาทเลยเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ตาม ไหล่เขาพระพุทธบาทอะดอกเข้าพรรษาเยอะมากสมัยก่อนที่ป้าเป็นเด็กนะ ไม่ต้องเขาไม่มีการซื้อขายกันขึ้นตามธรรมชาติเยอะไปหมดเลยแต่ หลังๆมา เขาส่งเสริมการท่องเที่ยวก็ไปเก็บ เก็บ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 ทุกปีจนตอนนี้ไม่ไม่เหลือละตามป่าเขาไม่ไม่ไม่เหลือละ ป้าก็เลยเอามาปลูก เป็นชอบด้วยแล้วก็เป็นการอนุรักษ์ไปด้วยค่ะ
ป้าคะที่อยู่ใกล้ๆมือนั้นคืออะไรคะ
ค่ะ อันนี้เป็นชมพูพม่าค่ะ
ชมพูพม่า
เขาเรียกชมพูพม่า
ทำไมเราทำไมคุณป้าถึงเลือกเลือกเขามา
พันธุ์ของพันธุ์ไทยอ่ะของเราอ่ะดอกเขาจะไม่ใหญ่
อา
อันนี้เขาสวยกว่า
อ๋อ
เป็นที่นิยมตลาดนิยมใช่ค่ะตอนนี้ตลาดนิยมอันนี้เป็นพันธุ์ของพันธุ์เรานี่ค่ะประเทศไทยนี่แหละค่ะ
เหมือนกล้วยไม้อะ
เออเขาชื่อขาวเมืองเลย น่าจะอยู่แถบน้ำหนาวอ่ะขยาย
เห็นคุณป้าบอกชอบอันนี้
ก็ยาว
ชอบพันธุ์นี้เพราะอะไรคะ
ดูเกสรเขาชัดดีแล้วก็ช่อยาวแต่เขาจะผอมหน่อย
อ๋อ
แต่ถ้าเอามารวมกันแล้วมัดรวมกัน
อ๋อ ก็คือถ้าตัวเขาอะ ถึงแม้ว่าต้นจะแก่ก็ประมาณไซส์ประมาณนี้เนาะ แล้วใบนิ่มมากเลย
มีขนค่ะ
นิ่ม
พันพันอื่นไม่มีขนแล้วแต่สายพันธุ์ค่ะเขามีขนปุกปุยนุ่มๆมือ
อุ๊ยชอบอ่ะ
ส่วนอันนี้ข้างหน้าจะเป็น
อันนี้ขาวเมืองเลย
ค่ะอันนี้ขาวมะลิอันนี้เป็นมาจากพม่าเหมือนกัน
อันนี้ก็น่ารัก เนี่ย เนี่ย เนี่ย
จากพม่าค่ะ
เนี่ยน่ารัก น่ารักไหม
ตอนเกิดใหม่ๆบานใหม่ๆดอกเขาก็จะประมาณนี้
ชอบอันเนี้ย ชอบที่คุณป้าเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันเป็นตุ้งติ้งอ่ะเห็นไหม
เขาก็จะบานออกเขาไปเรื่อยๆ
เหมือนกับว่าไม่ต้องไปซื้ออะไรนะ เหมือนพู่อ่ะ พู่เวลาเราทำพวงมาลัยอ่ะ
โดนตกไปแล้วหนึ่ง รู้ไหมว่าที่เรียกดอกเข้าพรรษา ความจริงน้องเขามีชื่อว่า ดอกหงเหินนะ เพราะตรงนี้ไง นี่ ดูเหมือนตัวหงใช่ปะ แล้วก็ทำให้ดอกเข้าพรรษากับดอกกระเจียวต่างกันที่นี่แหละ แต่เราว่าหลายคนไม่รู้นะว่า ตัวดอกแท้ๆเนี่ย ก็คือไอ้เจ้าเหลืองเหลืองหงเหินนี้ ไม่ใช่เจ้าสีขาวสีม่วงสีโอรสสีต่างๆ เพราะว่า สีเหลืองๆคือดอกจ้ะ แต่ว่าสีขาวสีม่วงสีนู่นนี่นั้น คือกลีบหรือใบประดับ
ที่เขาขึ้นเองตามธรรมชาติอะค่ะ มีหลายสี มีอะไรพันธุ์ยังไงอะไรไงบ้างคะ
ถ้าดั้งเดิมของของพระบาทเลยนะคะ
จ้ะ
ก็จะมีอยู่สามสายพันธุ์
อืม
เป็นสีเหลือง
สีเหลือง
สีขาว
อือหือ
สีขาวดอกมะลิจะเป็นขาวกลมๆมีไหลด้วย
อ๋อ
แล้วก็สีชมพู
จ้ะ
ชมพูสระบุรีสามสายพันธุ์ค่ะ
มีที่อื่นด้วย
ที่อื่นที่จังหวัดอื่นๆก็มีเขาจะเป็นไม้ไม้ฝนเนี่ยขึ้นตามป่า
จ้ะ อ๋อ
ช่วงฤดูฝนความชื้นมีอะไรเงี้ยเขาจะขึ้น
เนาะ
หน้าตามันก็จะแตกต่างกันแล้วแต่พื้นถิ่นแต่ที่เหมือนกันก็คือตัวหงเหินตัวนี้ค่ะ
จ้ะ
เขาจะเป็นรูปเหมือนหงบิน
ดอกเข้าพรรษาจริงๆมันมีอีกชื่อหนึ่งก็คือดอกหงเหิน
หงเหินค่ะ
อ๋อ แต่ที่เหมือนกันก็คือตัวเกสร
ตัวอ่าตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่ที่ที่เหมือนกัน
อ๋อ
ทุกทุกทุก
น่ารักนะ
ทุกสายพันธุ์จะมีตัวหงบินเนี่ยค่ะ
ตอนนี้มีกี่สายพันธุ์ละคะ
ป้าจำไม่ได้ว่ามีกี่สายพันธุ์แต่ที่ป้าขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชไว้ห้าสายพันธุ์
ก็คือพันธุ์อะไรบ้างคะ
มีมานกุลบู
จ้ะ
เพนชมพู
อ่าฮะ
ช่อลัดดาช่อปากกาแล้วก็ การพิรุณ ห้าตัว
อ๋ออืม
เขาจะมีไหล มานกุลบูสีม่วงดอกสีม่วง เขาจะมีไหล
ไหลคืออะไรคุณป้าหน่อเหรอคะ
ไหลคือ หน่อที่มันภายในใต้ดินแล้วก็มันจะไหลออกไป
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าหน่อคือ มันจะมีหน่อแล้วมันจะขึ้นที่ชิดโคนต้นเลย
จ้ะ
แต่อันนี้เขาจะไหลไปตามดินเขาจะไปเกิดใช่ค่ะ
เหมือนเป็นรากอย่างเงี้ยเหรอ
รากก็ไหลไหลไปแล้วก็จะไปเกิดห่างต้นแม่นั่นเขาเรียกไหลการพิรุณสีม่วงก็ก็ไม่มีไหลช่อลัดดาก็เขาจะเหมือนกล้วยไม้
จ้ะ
ส่วนเพนชมพูก็ ดอกเขาต้นเขาจะดก ดอกสวย
อืม ดอกสวย แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรนะคะ
อีกอันนึงช่อปากกา ช่อปากกาสีจะออกเป็นโอรส
ค่ะ
ป้าวันเพ็ญบอกว่าในสวนของป้ามีที่ผสมกันเองน่าจะเป็นร้อยแล้วแหละ เมื่อไม่กี่วันป้าก็เจอลูกไม้ใหม่ สีชัดสวยมาก และเราก็ได้รู้ว่าเสน่ห์ของดอกเข้าพรรษาสำหรับคนเลี้ยงก็คือ เขาสามารถผสมและเกิดใหม่ได้ อย่างที่เราคาดไม่ถึงเป็นแบบ infinity อ่ะ
แต่ดั้งเดิมเราก็เป็นคนชอบอยู่แล้วนะชอบชอบดอกเข้าพรรษาอยู่แล้วทีนี้
ชอบดอกไม้
แต่พอมาเราพอเรามาปลูกแล้วเนี่ย มันเกิดความหลากหลาย มันจะเกิดความหลากหลาย มีต้นต้นใหม่ให้ให้เราลุ้นอ่ะ คือมันไม่จะไม่เหมือนต้นเดิม มีลูกไม้ใหม่เกิดขึ้นทุกปีทุกปี
อืม อืม
อันนี้ก็ป้าก็ชอบส่วนหนึ่ง
อย่างที่เวลาเขา เขาเกิดขึ้นมาเอง แล้วเราไปค้นพบอะ ตอนที่นั้นแบบเรา เราก็แบบเราคงไม่คิดเนาะ เฮ้ย มีได้อีกเหรอ เป็นได้อีกเหรอ
ใช่ใช่ใช่เมื่อสองวันที่แล้วป้าเจอ
อะไรอย่างงี้ใช่เปล่าคะ?
ดอกสวยมาก สีแปลกด้วย สีชัด อันนั้นเขาเรียกลูกไม้ใหม่
อ๋อ
นี่ไงดอกนี้ป้าภูมิใจเสนอมากแล้วก็ชำแล้วเรียบร้อยด้วย เสน่ห์ที่สองก็คือน้องจะจำศีลได้ เจอกันครั้งแรกก็ช่วงเข้าพรรษา ออกพรรษาน้องจำศีลเลย เจอใหม่อีกทีต้นปี และกลับมามีดอกช่วงเข้าพรรษาอีกรอบ น่ารัก
จบงาน ตักบาตรดอกเข้าพรรษาแล้วเนี่ย
จ้ะ
ป้าจะตัดขายเป็นดอกไม้บูชาพระ
แล้วก็พอออกพรรษาอีกรอบหนึ่ง
พอออกพรรษาป้าก็จะตัดไปขายที่วัดพระฉายเขาจะมีประเพณีตักบาตรข้าวต้มลูกโยน
อ๋อ
ป้าก็ตัดไปขาย เพราะว่าของป้ายังรดน้ำแล้วดูแลเขายังบานถึงออกพรรษา เขาจะบานถึงลอยกระทงถึงออกพรรษาเลย
อ๋อ
ถ้าเราดูแลเขา
โอ้ ค่ะ
แต่ถ้าเราปล่อยเขา ยุบไปเขาก็จะยุบ แต่เรายังตราบใดที่เรายังรดน้ำอยู่เขาก็ยัง
อะฮะ
มีดอกให้เรา
คนที่เขาเอาไปเลี้ยงเนี่ยถือว่าเลี้ยงง่ายหรือยากคะ?
เข้าพรรษาก็จะ บางคนนะนะเขาไม่เคยเลี้ยง พอถึงฤดูกาลของเขา เขาก็จะยุบตัวไป พวกเนี้ย ยุบตัวไปหมดเลย
จ้ะ
แต่เขาจะมี
ยุบนี่คือยังไงคะ ฝ่อเหรอ
เขาแห้งไปเลย
แห้งด้วยเหรอเขา
แห้งไปเลย แห้ง
เขาก็ไปล้ม
แต่หัวเขาจะอยู่ใต้ดิน
อะฮะ
หัวนั้นน่ะ เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อไปในปีหน้า บางคนเขาเห็นมันยุบเขาก็คิดว่ามันตายแล้วก็ไปเททิ้ง
รื้อ เออ
อ่ะเททิ้ง แต่จริงๆไม่ตายมันอยู่ใต้ดิน หัวนี่เขาอยู่ใต้ดินค่ะ
แล้วเราทำไงเราต้องงัดขึ้นมา
เหมือนพวกกระชาย ไม่ต้องงัดก็ได้ค่ะ
ปล่อย
ไม่ต้องงัด ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้น
ปล่อยต้นไว้ด้วยเหรอคุณป้า?
ค่ะ ต้นเขาจะยุบแล้ว เขาจะเหลือแต่กระถางกับดินแค่นั้น
ค่ะ
แต่หัวเขาว่าอยู่ใต้ดิน
เออ
ถ้าเราถ้าถ้าเราเลี้ยงเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรอ่ะ
ๆ อือฮึ
ช่วงที่เขาพักหัวเอ่อ ช่วงฤดูหนาวอ่ะ
เหมือนเขาจำศีลอะเนาะ
ใช่ค่ะฤดูหนาวเนี่ยพอเขาเจออากาศเย็นเขาจะยุบยุบยุบ พักหัวไป เขาก็จะไปเจริญงอกงามต่อเมื่อฤดูฝน แต่ถ้าเราเลี้ยงอ่ะถ้าเราเลี้ยงเราก็รดน้ำได้เลยตั้งแต่เดือนมีนาเมษาเราเริ่มรดเลย
ปกติ
เดี๋ยวเขาจะงอกขึ้นมา
อือฮึ
พอเขางอกขึ้นมาเราจะขยายพันธุ์เราเทออกมามันจะมีหัวใหญ่หัวย่อยมันจะเป็นเง่าเหมือนกระชายอะค่ะ หัวใหญ่หัวย่อยเราก็แยกตรงนั้นอะเอาไปขยายพันธุ์ได้ แต่ถ้าเราไม่ <coughs> ไปขยะแยกอะไรหรืออะไรเราก็เติมดินเติมปุ๋ยให้เขารดน้ำเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาเป็นกอเหมือนเดิม
ก็คือเราก็ทำเสมือนว่า เขายังมีใบมีดอก อะไรอย่างงี้ ให้ ให้เราบำรุง
ใช่
ก็คือบำรุงเขาอยู่ตลอด
ก็ เลี้ยงแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเขาต้องพักหัวแต่ถ้าเรา พอเขายุบไปเนี่ย ยุบใหม่ๆเนี่ยเรารดน้ำขนาดไหนเขาก็ไม่ขึ้น เหมือนเขาจำศีลของเขานะ
<chuckles>
ใช่ไหม
น่ารักดีเนาะ
พอพอถึงฤดูฝนปุ๊บ นั่นแหละเขาก็จะฟื้นเหมือนเขานอนหลับ
มาแล้ว เขาก็จะเริ่มมีใบแตกออกมา
ใช่ค่ะเขาจะแทงหน่อขึ้นมาเหมือนกันนอนหลับอ่ะ
และเราก็ได้มาสองต้น ซื้อแบบพวงมะลิมาหนึ่งต้น คุณป้าให้แบบขาวพม่ามาอีกหนึ่งต้น เราคิดว่าจะทำบันทึกการจำศีลของเจ้าสองต้นนั้นเอาไว้ด้วยนะ เขียนไปเราก็ยิ้มไป และความสุขของเราก็น่าจะคล้ายๆกับของคุณป้า
ถือว่าทำอันเนี้ยแล้วเรามีความสุขไหมคะ?
ป้ามีป้าชอบตอนเช้าๆจะมาเดินดู
อะฮะ
ป้าเรียกอาหารใจ
อ๋อ
เช้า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 นี่แต่งแล้วเราทำอาหารเสร็จเรียบร้อยเช้าเช้าเราก็จะเดินลงดูต้นไม้
อ๋อ
บางทีเราก็ไปเจอ ลูกไม้ใหม่ที่มันเกิดขึ้นเอง
จ้ะ
สวยเลยเมื่อสองวันนี้ป้าเจอ สวยเกิดในแปลงค่ะ สวยอันนั้นแหละอันนั้นก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ที่เราชอบ
อ๋อ
ค่ะ เช้าเช้าเรามาเดินดูมันสดชื่นไง
อือฮึ
สดชื่นมันก็เป็นความสุขของคนปลูกดอกไม้เนาะ
อ๋อ
เป็นยิ้มที่กว้างที่สุดของคุณป้าที่เราได้เห็นเลยนะวันนั้นน่ะ สังเกตดีๆสิ เราไม่ได้คุยเรื่องราคาให้ฟังเลยใช่ไหม เพราะว่าเซิร์ชเองได้ไม่ยากหรอก แต่ดูความสวยของเขาสิ เข้าช่อแล้วก็ไม่อยากเชื่อว่าเป็นดอกไม้ป่านะเนี่ย ถ้าเข้าแจกันจัดดีๆ หน้าตาแบบเนี้ย รับแขกบ้านแขกเมืองได้ไม่อายเขาเลย ขอเก็บไว้ในบันทึกของเราอีกหน้าหนึ่งเลยนะ สุขแบบไทยใจพอเพียง พักกันสักครู่